สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจำพรคือเก่าเนาะ พี่น้องทางใกล้และไกลบ่าวจำพรขอกราบสบายดีเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจำพรทางช่องเสียงแคนแดนจำปาเนาะแต่มื้อนี้บ่าวจำพรได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เลย เป็นชื่อช่องอีสานพังลาวเนาะพี่น้องอีสานและก็หยะวางพังลาวเนาะอันนี้เป็นชื่อช่องบ่าวจำพรชื่อช่องใหม่ของบ่าวจำพร เพราะว่าชื่อช่องเก่านั้นหลายคนก็อยากติดตามแต่พิมพ์เข้าไปแล้วมันบ่เด้งขึ้นมาเนาะแต่บ่าวจำพรตั้งเป็นอีสานพังลาวแล้วมันเด้งขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องเป็นกำลังแห่งใจและกดติดตามบ่าวจำพรในเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้บ่าวจำพรได้เห็นคลิปต่อไปเนาะเพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้บ่าวจำพรได้สู้ๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวจำพรกับบ่มีหยังหลายดอกบ่าวจำพรสิพาพี่พาน้องไปเผาเอาน้องงัวเนาะซึ่งกะนุงัวบ่าวจำพรหับมาเลี้ยงจากอ้ายอ้ายที่เขาเอ็นดูว่าครอบครัวบ่าวจำพรบ่มีหั่นแหละ เอางัวนำเพิ่นมาเลี้ยงแล้วมันตกลูกมื้อนี้เนาะแต่ว่าตอนมันตกลูกบ่าวจำพรบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่าบ่าวจำพรเข้าไปทางเมืองไปซื้อหมกพริกปลาแดกแป้งนัวเนาะ วันนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่า หกมันสิใหญ่บ่หรือสิน้อยเนาะสิได้หลายส่ำใดแมลงบ่าวจำพรกะสิต้มแจ่วสู่พี่สู่น้องกินเนาะต้มจ้ำแจ่วนะสู่พี่สู่น้องกินเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะ บ่าวจำพรสิพาพี่น้องไปเบิ่งลูกงัวเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะพี่น้อง ยามแลงๆค่ำๆนี่แหละ ประมาณสัก สามสี่โมงแลงนะบ้านนี่ แต่ว่างัวบ่าวจำพรออกลูกมื้อนี้บ่าวจำพรสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทาง ทางใหญ่ของบ้านบ่าวจำพรเนาะพุ่นแหละทางเข้าไปในหมู่บ้านพุ่นแหละ นี่ก็สิเป็นเฮือนชาวแมงปอเนาะ ที่หลายๆคนติดตามหั่นแหละ อยู่ใกล้ๆกับเฮือนบ่าวจำพรนี่แหละนี่ก็สิเป็นงัวบ่าวจำพรเนาะ ที่เคยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งหั่นแหละ รีวิวตอนไปเฮ็ดสวนหั้นนะ แต่ว่าตอนนี้มันได้ลูกเนาะ นี่เนาะพี่น้องอันนี้แม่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 ใหญ่มัน ที่บ่าวจำพรเอานำเข้ามาเลี้ยงกะสิมีตัวนี้แล้วก็ตัวพูนพูน ตัวทางกลางตัวพูนและทางส่วนป่าพูน มันก็ออกลูกก็ได้หลายตัวเติบเนาะพี่น้อง นี่สิเป็นตัวนี้แหละได้ลูกนี่นี่นี่ นี่พี่น้อง นี่ ตอนนี้บ่าวจำพรยังเผาเอาน้องมันอยู่เนาะ ได้น้องมาแล้วกาสิต้มสู่พี่สู่น้องกินแล้วแมลงนี่ ต้มจ้ำแจ่วได้พี่น้อง มากินน้ำบ่าวจำพรเด้อแต่ว่าน้องมันอันสิมากบ่หรือบ่มากเท่านั้นแหละ มันกะหากะได้มื้อนี้เนาะ เป็นลูกเถิกได้พี่น้อง สีมุนมุนๆโอ้ยงาม งามลายพี่น้องเอ้ย มื้อปีนี้ก็ตกลูกอีกแล้วตัวหนึ่งเนาะ คันยาอ้ายเฮาเห็นกะคือเพิ่นคือสิดีใจเนาะงัวเพิ่นได้ลูกอีกแล้วตัวหนึ่ง นี่นี่นี่เป็นตาแพงบ่พี่น้อง นี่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  เบิ่งกล้องอาจำพรหน่อยนี่นี่นี่เห็นบ่พี่น้อง ออกสีมุนมุนๆนะเป็นตาแพงเป็นตาแพง นี่ ตอนนี้แม่เพิ่นยังยังห่วงอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้บ่าวจำพรก็เผาอยู่เผาเอาน้องมันแต่ว่าแม่มันนี่ตาเขียวเขียวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือสิบ่ชนบ่าวจำพรแล้วว่าเนาะ <laughs> อยู่ใกล้ๆห่มไร่นี่แหละ ห่มไร่พ่อปลูกไว้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ออกหน่อลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย คันซับแกงกะสิได้แกงอยู่ดอกบาทหนึ่งสองบาทนี่แหละ มีแต่หน่อใหญ่ๆได้ นี่เนาะบ่าวจำพรยังอัน เผาเอาน้องงัวอยู่ เดี๋ยว ใกล้มันสิออก แต่ว่าเนาะก็บ่หึงไปได้แล้ววะใกล้มันสิออกแล้ววะ เพราะว่าอีพ่อว่าได้แต่โดนเติบเลยลูกมันจนแหลดแล้วเนาะพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่เป็นลูกงัวบ่าวจำพรลูกงัวตกใหม่เนาะ บ่าวจำพรก็ดีใจหลายมื้อนี้ได้งัวน้อยโตหนึ่งเนาะพี่น้อง เป็นสมาชิกใหม่ของบ่าวจำพรในครอบครัวบ่าวจำพรนั่นแหละ เป็นสมาชิกใหม่สัตว์เลี้ยงบ่าวจำพรเนาะ แม่นี่ฮะก็ได้ลูกสองเทื่อ ได้เทื่อตะบิดหัน ใกล้สิได้แล้วแหละแต่ว่าจักมันท้องมันไปกระแทกหยังเนาะก็เลยรู้ลูกออก กระโตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยซ้ำกันนี่แหละเป็นตาเสียดาย แต่ว่ามาบัดนี้บ่ได้รู้เนาะ นี่เป็นตัวบักใหญ่หันแห้งพร้อมปึ่งๆแล้วแหละ นี่นะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เต้นอยู่ดองดอง อ่าฮะมาหาบ่าวจำพรเลยพี่น้อง มาหากล้องบ่าวจำพรแล้ว เป็นตาแพงเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแพงอีหลี แมลงนี่ เฮาสิมีเมนูแซ่บเลยเนาะพี่น้องมาสู่กันกินเนาะ ซึ่งกะเมนูนี่กะหลายๆคนก็อาจสิมัก นี่แหละต้มน่องงัวนี่แหละจ้ำแจ่ว แต่ว่าหลายๆคนก็สิบ่มักเนาะแต่บ่าวจำพรก็มักอยู่ได้บ่าวจำพรน่ะมันแซ่บดีซั่วแห้งคักเนาะพี่น้อง ซั่วหรือว่าสุบอะไรบ้านบ่าวจำพรเอิ้นสุบ แห้งคักเป็นตากินพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บโดนๆเทื่อผู้ใดสิได้กินเนาะอันนี้ก็ได้ บ่แม่นว่าสิได้กินกันได้ได้กินคู่ตาเดือนเนาะสิว่าสิได้กินกันซะดอก บ่ว่าสิได้กินกันง่ายๆเลยเนาะ คันหกมันกะผู้ใดบ่อยากกินเขาก็ขาย หกหนึ่งกะหรือว่าน้องหนึ่งกะตกประมาณแสนแสนกีบนี่แหละแสนกว่าๆนี่แหละ คันตกเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าร้อยเนาะพี่น้อง ต่อหกหนึ่งนะต่อน้องหนึ่งหั่นแหละ แต่บา บ้านประจำเพิ่นบ้านประจำพรเอิ้นหกเลยพี่น้อง ประจำพรก็ลิ้นจากพันกันเนาะ นี่สิเป็นไก่กานาหุ่งประจำพรหั่นแหละ ไก่กานาหุ่งก็มีเป็ด มีไก่น้อย เพิ่นก็ซื้อมานี่แหละเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อมาเลี้ยงนี่แหละหม้องใดนี่แหละ แล้วก็ขอเอาแน่ ซื้อเอาแน่ แบบขอเฮา เฮาซื้อแหละแบบขอให้เพิ่นแถมให้หั้นนะ ตอนนี้มันก็ได้นอนลงเลยเนาะพี่น้อง แต่เก่ามันนอนลงนี่ใกล้หกมันสิออกได้นี่เนาะ บ่าวจำพรกะนั่งท่าอยู่เดี๋ยวนี้ คันมันออกแล้วบ่าวจำพรสิล้าง เอาไปต้ม ว่าเขามาแต่เลี้ยงเนาะพี่น้อง ตามทางพลังหญ้าอำหญ้าแล้วแรงเลย ตกแรงแล้วเนาะ งัวควายเข่าแรงนะพี่น้องเอ้ย แต่บ่าวจำพรกะยังบ่ได้เอาเข่าดอกยังงัวของบ่าวจำพรยังสิถ่าเอาน้องมันอยู่ มื้อนี้สิพาอันพี่น้องกิน ต้มอันน้องงัวได้เนาะพี่น้องมื้อนี้ มาแซ่บนำบ่าวจำพรเด้อมื้อนี้เด้อ นอนแหละนอนแหละนี่อีกบ่โดนหรอกคือสิออก นอนทั้งลูกนอนทั้งแม่ ไก่ก็วนอยู่เนาะ มันก็คิดว่า ข้อยสิเกลือมันได้วะทั้งเป็ดทั้งไก่นี่ แต่ว่ายังบ่ทันได้ค่ำพอเกลือเนาะพุ่นแหละค่ำๆพุ่นแหละจังสิเกลือ ข้อยสินั่งท่าอยู่นี่แหละเนาะ อันนี้คันไปหม้องอื่นบ่ได้ได้ คันมันออกมาแล้วมันกินเองได้พี่น้องเอ้ย ออกมาแล้วมันกินโลดได้นี่เฮาบ่ได้กินแล้วเฮาผู้เป็นผู้เจ้านี่ต้องเผาเอาเนาะ เผาเอาคันมันออกมาแล้วเฮาจัง สิได้เอาไปต้มเนาะคันซั่นโอ้ยมันเมี่ยนหม่ำเลยพี่น้องเอ้ย บ่ทันมันดอกคันเฮาบ่นั่งเผาเอาแบบซี้ อ่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็น้องงัวออกเป็นที่เรียบร้อยเลย บ่าวจำพรมาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ถ่ายลงไปใต้เนาะลงไปซื้อ อัน แผบมาสักเครื่องนี่ คราวเดียวหนึ่งเนาะหลักออกเลยพ่อเก็บไปเลยพี่น้องเอ้ย พี่พี่มาเบิ่งเลยพี่น้อง นี่พี่น้องนี่นี่พี่น้องอันนี้สิเป็นหน้าตาของ ของน้องงัวเฮาเนาะ นี่นี่นี่พี่น้องนี่ นี่เนาะพี่น้องแต่ว่ามันบ่ทันได้สุกนี่หน้าตามันก็สิบ่เป็นตาแซ่บปานใดเนาะ ถ้าเบิ่งแบบมันสุกหน้าตามันสิเป็นใดเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่บ่ได้ถ่ายตอนมันออกให้เบิ่งเนาะบ่าวจำพรลงใต้หาก็ขึ้นมานี่ คิดว่าสิบ่ทันออกไวเนาะก็เลยไปซื้อแผบมาซักเครื่องลงมาออกเลย พอดีอีพ่อมาพ่อพอดีเลย อันนี้ก็สิเป็นเห็ดปวกเล็กๆน้อยๆเนาะที่อีพ่อเอามาตั้งแต่นาพุ่นแหละนี่ อันนี้สิเอามาไว้แกงเนาะไปเล่มขี้เก่าเขาจะเอาหั่นแหละบ่ได้หลายปานใดวันนี้บ่าวจำพรก็สิไปดังพายต้มน้องงัวเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิทุกชุกทันค่ำนี่หรือบ่เนาะ คันชุกบ่ทันค่ำนี่บ่าวจำพรก็สิไปกินมื้อเช้าพุ่นแหละสิพาพี่พาน้องกินมื้อเช้าพุ่นแหละยันมันบ่ทันชุกเนาะต้มแต่นี่ไปหาค่ำก็ดีเพราะว่านี่มันก็ค่ำพอแห้งไงเนาะ โดยไปต้มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวจำพรกะสิล้างน่องงัวเนาะล้างใส่หม้อนี่แหละนี่ หม้อก็ยังไม่ได้ล้างดอกสิล้างน่องงัวนี่เนาะพี่น้องใส่หม้อแล้วก็ต้มไว้ นี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิสุกทันแมลงหรือบ่เนาะ คันสุกทันแมลงบ่าวจำพรกะสิพาพี่พาน้องกินนำกันเลยแมลง เบิ่งไปล้างหม้อก่อน นี่พี่น้องบ่าวจำพรก็สิเอาลงหม้อนี่ บ่ล้างหลายได้ แต่ว่าสิแยะก็บ่จักเนาะแต่ว่าบ่ได้ล้างหลายเพราะว่ายันน้ำน้ำนัวน้ำเลือดมันออกเบิดเนาะ เวลาต้มสุกแล้วมันสิบ่แซ่บ ล้างหน่อยเดียวพอ ว้าทุกพี่น้องหลายอีหลีได้ เกือบกลางหม้อเลย มันนี่ก็สิเติมน้ำใส่เนาะ หลังจากเติมน้ำใส่แล้วก็ ข้างหม้อใส่เตาไฟที่เรียบร้อยแล้วบ่าวจำพรก็สิไปเอาหัวสิงไคมาใส่เนาะหรือว่าตะไคร้หั่นแหละมาใส่ กับส้มใบมะขามอ่อนได้พี่น้อง เพื่อดับกลิ่นคาวของมันเนาะ นี่เนาะบ่าวจำพรกะข้างหม้อลงในเตาเป็นที่เรียบร้อยเลย นี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ คันว่ามันชุกนี่คือสิเป็นตากินอยู่ดอกบ่าวจำพรโอ้ยบ่าวจำพรหมักกินไปสิได้ โดนๆเพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ย บ่แม่นจะได้กินคู่มื้อคู่ยามได้ตั้งแต่เป็นปีจะได้กินเทื่อหนึ่งเนาะวันนี้บ่าวจำพรก็สิไปเอาหัวสิงไข่พุ่นแหละอยู่สวนแม่ใหญ่พุ่นแหละสิไปหลักเอาหัวสิงไข่ก่อน นี่เนาะตอนนี้บ่าวจำพรย่างความทางมาเลย สิไปเอาหัวสิงไข่ไปใส่ต้มน่องงัวได้พี่น้องนี่แหละอยู่สวนยายนี่แหละ ซึ่งก็เป็นอันป้าของบ่าวจำพรนี่แหละ นี่เนาะสวนเพิ่นอยู่ตัวหน้านี่แหละ ใกล้ๆข้างเฮือนอันสาวแพรกับบ่าวลาวนี่แหละ นี่จะเป็นเฮือนสาวแพรกับบ่าวลาวเนาะ นี่จะเป็นหัวอันสวนหัวสิงไข่เด้อพี่น้อง นี่บ่าวจำพรก็สิเข้าไปทางในพุ่นแหละ ตอนนี้ก็บ่าวจำพรเข้ามาฮอดสวนแม่ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หมาบ่าวลาวก็เห่าดีดีพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ก็สิเป็นน้องปลาเพิ่น นี่เนาะ มันฮู้จักว่าบ่าวจำพรสิมาหลักหัวสิงไข่หรือว่ามันจังเห่าเนาะพี่น้อง เพิ่นขังไว้บ่ให้มัน ออกเนาะเวลาน้ำลาด ป๊าด อันนี้สิเป็นถงนาสาวแมงปอพี่น้องเอ้ยข้าวงามลาย พูนเถียงเพิ่นพูน เถียงของสาวแมงปอ ตอนนี้เบาจำพรสิเอาหัวสิงไข่ก่อนสิหลักหัวสิงไข่ก่อนเนาะ หลักแล้วก็สิออกไปแหละ นี่เนาะอันนี้เป็นกอหัวสิงไข่เพิ่นเนาะพี่น้องฝั่งลาวเขาสิเอิ้นหัวสิงไข่แต่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นอัน ตะไคร้เนาะ เอามาดับกลิ่นคาวก่อน อืมหยาบมาเลย เอาสี่หัวพ่อพี่น้อง โอ้หมาสาวเพก็เห่าดีขนาด ตอนนี้บาจำพรก็ออกมาแต่สวนเพิ่นแล้วเนาะ สี่หลอกสวนให้เพิ่นก่อน ยันแบ่เข่าเนาะ ยันแบ่ยันงัวเข่าเอาแล้วต้องหลอกให้เพิ่น แต่หัวสิงไข่ยังบ่ทันคอเพิ่นพุ่นแหละมาเห็นหน้าเพิ่นพุ่นแหละ <laughs> หลังจากบาจำพรเอาหัวสิงไข่ออกมาแล้วก็ สิมาเอา ยอดมะขามเนาะใบมะขามอ่อนนั่นแหละ นี่แหละตัวหน้าเฮือนสาวแมงปอนี่ เอาไปใส่ต้มเนาะพี่น้องนี่ ยังบ่ได้ขอผู้เจ้าเพิ่นบ่เห็นผู้เจ้าเพิ่น บัดบัดเห็นหน้าเพิ่นจังสิขอเนาะเอาก่อน นี่สิเป็นบรรยากาศตอนแรงๆเนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนแรงๆกับการเก็บยอดมะขามอ่อนนี่แหละ ไปใส่ต้มน่องงัวเนาะ ไปไปเลยบัดนี้กลับมาทางหม้อต้มเฮาพุ่นแหละ ตอนนี้ก็กลับมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาล้างหัวชิงไคร้นี่แหละกับใบมะขามอ่อน ใส่ลงไปในหม้อต้มเฮาเนาะพี่น้อง แล้วก็สิตัก เกลือกับแป้งนัวใส่พร้อม เกลือบะจำพรกับมีแต่น้ำเนาะเป็นน้ำพ้นพระใส่ ก็ต้องหลายแถจะมันเค็มเลย เนาะ ใส่ลงไปเลย ตอนนี้หม้อ อาหารเรา ก็เริ่มเดือดเดือดเลยเนาะ ใส่ผงชูรสลงไปอีกใส่แป้งนัวลงไปอีก เริ่มสีสันที่เป็นตะกินเลยเด้อพี่น้อง ขึ้นมาจอบเบิ่งหม้ออีกก่อนพี่น้องว่าผดแล้วบ่หรือยัง ว้าโต ผดแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นอาอยู่ตรวจตรวจ โอ้ยนี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ โอ้ย โอ้พี่น้อง ผู้ใดเคยกินอันอาจสิ ฮู้จักรสชาติของมันเนาะผู้บ่เคยกินก็สิบ่ฮู้คือว่าหั่นแหละนี่นี่นี่ อ้าโต นี่เนาะ เบิ่งซีมมาก่อน อืมแล้วจางๆจักหน่อย อืมอันนี้หลังจากข้าวต้มสุกแล้วก็พุ่นแหละ สิเอาลงทางใต้พุ่นแหละเฮือนชาวนุ้ยเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นผากซื้อหอยนำบ่าวจำพรไปเมืองเนาะ เพิ่นกะสิเฮ็ดแจ่วหอยแหน่กินชุมแซวกันหลายคนหั่นแหละแล้วก็เพิ่นให้เอาหกงัวลงไปกินอยู่พุ่นแหน่เนาะเอาน้องงัวลงไปกินอยู่พุ่นแหน่ หลังจากสุกแล้วก็สิพากันลงพุ่นแหละเนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องลงไปกินข้าวนำกันแล้วก็กินกันหลายๆคนแหละมื้อนี้ ได้ของดีกะบ่อยากกินผู้เดียวเนาะยันหมู่เว้าได้ อันนี้เฮาไปกินกันหลายๆคนเนาะพี่น้อง กินหอยพร้อมเพราะว่าเพิ่นซื้อหอยมาแหละ ให้บ่าวจำพรลงไปกินอยู่พุ่น ตอนนี้ก็ต้มน่องงัวสุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องผู้แรกสิลงไปทางเฮือนซาวน้อยผู้แหละเนาะ นี่เนาะอันนี้สิเป็นหน้าตาของน้องงัวเฮา บ่าวจำพรกะสิแบ่งเอาแต่ครึ่งหนึ่งเนาะอีกครึ่งหนึ่งจงไว้กินมื้ออื่นเช้า นี่แหละเนาะหน้าตามันก็สิประมาณนี้แหละเป็นตาแซ่บได้พี่น้องบ่าวจำพรชีมือละแซ่บขนาด เฮิงๆจังพ่อเท่าหนึ่งพี่น้องเอ้ยมามามากินน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อ พุ่นแหละลงไปกินน้ำกันทางใต้พุ่นแหละ อันนี้ก็สิเป็นซาแมงปอเนาะ
สบายดีพี่น้อง
นี่โอ้ยเพิ่นมาลิ่นน้ำบ่าวจำพรเนาะวันนี้บ่าวจำพรก็สิลงไปป้าเลยพุ่นแหละสิลงทางใต้พุ่นแหละ ตอนนี้บ่าวจำพรก็ลงมาหอดเฮือนสาวนุ้ยไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง นี่แหละเพิ่นสิมาเฮ็ดแจ่วหอยแล้วก็สุป สุปอันหกงัวน้องงัวเนาะ ตอนเห็ดนี่ตอนตอนเห็ดแจ่วตอนชุบน้องงัวบ่าวจำพรที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่าคลิปบ่าวจำพรยันมันยาวโพดเนาะ สิถ่ายเอาตอนกินพุ่นแหละให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องกินนำกัน อันนี้เป็นเฮือนสาวนุ้ยเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้เฮือนสาวนุ้ยเนาะ ตอนนี้บ่าวจำพรก็จะขึ้นไปทางเทิงพุ่นแหละ
พี่นี่ไปขึ้นมาตั้งทางใดคุณเจ้าว่าสิขึ้นมาก็บอกอัมปิกมาเลยเด้
อันนี้สิเป็นหน้าตาของอาหารเนาะพี่น้องที่สิกินชุมแซวมื้อนี้แหละ อันนี้ก็เป็นน้องสาวของบ่าวจำพรเนาะอันนี้เป็นพ่อของบ่าวจำพร
มาถ่ายให้น้องให้กินลาบนะครับก็
มื้อนี้ก็ มากินพร้อมครอบพร้อมครัวเนาะ อันนี้สิเป็นแม่ของสาวน้อย
สบายดีพี่น้อง เบิดก็เด้อบ่
อันนี้เป็นชาวนุ้ยเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
วันนี้มากินข้าวอยู่เพื่อนชาวนุ้ยพี่แหละอันนี้จะเป็นชาวบิวเนาะกำลังแบ่ง
ไปกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สุบน่องงัวอยู่
สบายดีพี่น้องข้าวเด้อ
นี่นี่พี่น้องพี่น้องมามามา มาชุมมาแซวกันอยู่พี่แหละ ยังถ่าญาติพี่น้องของชาวนุ้ยมาอยู่เนาะ อ้ายไอ้น้องเพิ่นยังบ่ทันได้มา
สวัสดีพี่น้องชาวนุ่ยหลายแล้ว
ยังอีกประมาณจักสี่ห้าคนพอแหละ ยังบ่ทันได้มาเดี๋ยวนี้ฮะ
เย็นได้
นี่เนาะพี่น้องเพิ่นสิลงมือแล้วได้พี่น้องมามามา
เด้อเด้อลงมือได้ดิ
นี่ แม่สาวนุ้ยเพิ่นลงมือเลยบัดนี้
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อ นางเอกนางตัง เออ หืม
นี่เนาะเป็นมากหน้าลายตามื้อนี้ก็มากินชุมมากินแซวเนาะเขาผาก
แบ่งอะไรนี่ กูข้างอ่านก็ได้
ให้บาจำพรชื่อหอยมาให้
โอ้ยมากินกันแล้วนะ
บาจำพรก็เลยซื้อหอยมาให้เพิ่นเพิ่นก็แบ่งปันน้ำใจโดยการชวนมากินชุมเนาะบาจำพรก็ได้ของดีมาแน่เป็น
มึงจะเอาอย่าง มึงบอกกินบ่น้อง
สุปน่องงัวเนาะนี่
โอ้ยเดียวนึง
นี่เนาะพี่น้อง
ถ้วยมาแบ่งเอา พอแหละเดียวมัน แค่นี้ว่า
บ่มีแนวกินดอกพี่น้องเอ้ย
มันจะไปกินอยู่ไสวะ
คือน้องงัวกลางเฮิงจังพ่อเธอหนึ่งเนาะ
เหม็นแหงเลยหอยนี่
มันไม่ไล่หรอกมันกินไม่ไล่หรอก
ตอนนี้ชาวบิวเพิ่นกำลังแบ่งแจวอยู่เนาะ
ไม่ไม่อยู่นะมั้ย เบียบนะนะ
เนาะอันนั้นพามานำลังที่เป็นพ่อของสาวนุ้ยเนาะ
โจะได้ไหมเขา
กินซุ่มกินแซวพี่น้องมามามา
บ่ได้ดำหน้ากะยาข่าวไว้ อาโบอะ
ทางนี้กลางเฮิงจังพ่อเธอหนึ่งหอยแคงก็ได้ บ่ได้กินมานี่กะหลายเดือนเลยแหละ อ่า นี่ ตอนนี้ชาวบิวเพิ่งก็ลงมือเลยเนาะ กล้องประจำพรก็อยากออกมืดๆจักหน่อยเด้อเพราะว่าตอนนี้มันกะค่ำพอสมควรแล้วเนาะประมาณห้าหกโมงหกโมงเจ็ดโมงนี่แหละ
ไม่ได้ทำ
ตอนนี้เพิ่นกำลังเอิ้นกันอยู่เนาะซี่แหละ
น้องงัว
วิธีบ้านนอกเฮามีหยังก็เอิ้นกันกินได้พี่น้อง
น้องงัว
เด้อกาบมาเลย
โอ้ยแล้วมันจังกาบมัน
เอากาบมันใส่นี่
เดี๋ยวเอิญว่าเอากาบมัน
ตอนนี้ก็บ่าวจำพรกินจนค่ำจนมืดแล้วเนาะพี่น้อง
กำลังครึ่งหนึ่งบ่
หอยเพิ่นก็เริ่มเบิดแล้วแหละ
ก็เลย ก็เลยครึ่งหนึ่ง
ตอนนี้ชาวบิวเพิ่นกำลังสิกินเนาะ
ภายหน้าหนาแห่งดำ
อ่า งับเข้าไปแล้ว นี่เนาะพี่น้อง แต่ละคนกะออกไปเลยผู้หนึ่งสองคนเลยเนาะหลายคนเติบได้ออกก็ได้
สี่เลยนะห้าเลย
อืมสี่ห้าคนเลยได้ออกไปก็ดีเนาะเพราะว่ากะอิ่มไปเลยแต่ว่าโหซุปน่องงัวในบาจำพรว่า
คน
ชีอันต้มจ้ำแจ่วให้พี่น้องกินน้ำบ่ได้ต้มพี่น้องยามันบ่พอกินเพิ่นก็เลยสุปเอาเนาะ
เกลี้ยงตับ
นี่
คนบางคนว่าสิกินคำหนึ่งก็ยังลายคำนะบ่
เกลี้ยงบ่ได้เนาะพี่น้อง อาหารแต่ละอย่างแต่ละแนวกินหลายคนมันแซ่บได้พี่น้องมามามา มาซ้ำท้ายนำกันอีกนี่
ฟังคนเองได้นี้แหละ
นี่เนาะพี่น้อง
มาไปมาไปมา
ตอนนี้ก็ลุกไปเทละคนสองคนแหละเนาะ ยังเหลือแต่สองสามคนนี่แหละรวมทั้งบ่าวจำพรพร้อม บ่าวจำพรกับสีซ้ำท้ายได้พี่น้องมามามาไปเบิดเลยพี่น้องยังเหลือแต่ผู้เดียวนี่แหละ นั่งกินหอยงอมแงมงอมแงมอยู่ ชื่อเลขกับบ่ถือเพิ่นวะ <laughs>
สี่สิบเก้าเหรอออกหาเก้าเหรอ
อืม สำหรับคลิปกินข้าวแรงอยู่เฮือนซานุ่ยกะแซ่บคักกะลีเนาะพี่น้องสิสิได้จบลงเท่านี้แหละฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวจำพรเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้บ่าวจำพรเนาะพี่น้องโดยขอขอบใจ